อันยองอันยอง สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะเราก็อยู่กับเกมเศรษฐีกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะอ่ะหมดอีเวนต์ของนางเลอบังเลอใจนะคะทุกคน เออ เราก็จะมาทำอะไร วันนี้เราก็จะมารวมการ์ดนะคะ เพราะว่าเราปิดอีเวนต์ไม่ได้ เราก็จะไปรวมการ์ดแทนนะคะ อ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้เราต้องมีสิบโอ้ยรวมต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเค ตอนนี้นะคะเรากดมาแล้วเรารวมได้ทั้งหมดห้าคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะคะ คือได้หมดเลยดีมากนะคะ ฉันอยากได้ดาร์กซิดกับซิลลี่นะคะ อ่านถูกไหมไม่รู้นะคะ ก็ขอเป็นแบบหมวกกับกางเกงก่อนแล้วกันหนึ่งแมตช์นะทุกคน ขอแถวสองได้ไหมเอมเบอร์ทุกคน
<laughs> ไม่รอด
เอมเบอร์แล้วหนึ่งนะคะ เป็นตัวที่เขาบอกว่าได้เยอะมากนะคะ ในอีเวนต์นี้ หน่อยแน่
เอมเบอร์สักสามตัวไปพี่
ขอ ขอเดวิลก็ได้นะ เอาจริงๆ สวีทสวีทสวีทก็น่าสนใจฉันยังไม่มี เออ แคทเธอรีน ชุดว่ายน้ำนะคะ ตัวนี้ เหมือนจะมีอาไกด์นะคะ กับหัวมุมเนาะ อันนี้น่าสนใจนะคะแต่ก็เปอร์เซ็นต์น้อยเหมือนกัน โอเค ยังไม่มีถือว่าได้อยู่นะ เออ มาขอแถวหน้าได้ไหมอ่ะ เป็นสเตลล่า ฉันมีแล้วสเตลล่า อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เราเหลืออีกสองคู่สุดท้ายเนาะ ขอแถวหน้าสักตัวได้ไหมอ่ะ โอกาสมันจะออกยากขนาดนั้นเลยเหรอ ราชินีเพลงล็อกก็โอเคนะ เพราะฉันยังไม่มี ไหนขอดูสวิตดู
ต้องได้แล้ว
หรอเสี่ยวหลี่อ่ะ ฉันอยากได้เสี่ยวหลี่ ดักเลน เดวิลซินอ่ะ ได้ไหม ตำรวจลาวิอองโรดนะคะ ลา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 ยังโหลดนะ
เรียบ ร้อย
อู้ฉันได้แล้วอ่ะ ฉันมีแล้ว ไม่นะ ขอได้ไหม อันสุดท้ายแล้วว่า ขอแถวหน้าสักตัวก็ได้ ชูชูก็ได้อ๋อใครก็ได้จังหวะเนี้ย ตำรวจลาวีอองนะคะทุกคน <laughs> เรียบร้อย สู่ขิดในวันที่ดือไม่นะ ฉันอุตส่าห์เสียเงินตั้งเกือบสองล้านนะคะ เพื่อมาเอาการ์ดอย่างนี้อย่างนั้นหรือ หน่อยเน่นาง จี เอ็ม จีใจ ชั่วมากเลยนะคะ โอ้ยเราต้องกดคำว่าล่าสุดนะคะ เธอดูสิ รวมห้าครั้งนะคะ ดีหน่อยที่เรายังได้ อันนี้ชุดว่ายน้ำมาเนาะ เจเขาว่าอะไรอ่ะ ไกด์เจ็ดเจ็ดเลยเหรอ อ๋อ ไกด์ไกด์สมุดแบบขังฟองโอ้ ถ้าใส่อัญมณีก็เป็นแปดสิบเจ็ดเลยเหรอ น่าสนใจนะคะ แต่อ๋อมีเมืองแพงในตัวด้วยนะคะ อืม อ๋อ ตกหัวมุมย้ายหัวมุมเหรอ ก็น่าสนใจนะคะ ก็เผื่อเอาไว้เล่นละกันเนาะ โอเคนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ หวังว่าทุกคนจะไม่เกลือกันเนาะ เออ วันนี้ก็เดี๋ยวรออีเวนต์นะคะ วันนี้ตอนบ่ายไม่รู้ว่าจะเป็นอีเวนต์อะไรก็ติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง